มาครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยครับ กับเพจของเราบลูบอลเด็ดค่ำคืนนี้คืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราก็มีบอลดีๆ น่ารุ้น น่าเชียร์มาวิเคราะห์เจาะลึกฟันธง ลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังอีกเช่นเคยครับ คืนนี้จัดให้ ห้า คู่นะครับ มีคู่ไหนน่าสนใจบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกัน ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์ให้คนละหนึ่งไลค์และกด Subscribe กดติดตามเพจบลูบอลเด็ดของเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ คู่แรกของค่ำคืนนี้ครับ ฟุตบอลบุนเดสลีการอบเพย์ออฟนะครับ เอเวอร์แบกจากลีกาทูเปิดบ้านอูซาฟาร์มอารีนารับการมาเยือนไฮเดนไฮม์จากบุนเดสลีกาครับ คู่นี้เตะเวลาตีหนึ่งสามสิบนาทีตามเวลาในบ้านเราครับ ราคาบอลคู่นี้เอเวอร์แบกต่อ ศูนย์จุดสองห้า ลบห้า ผลการแข่งขันเลกแรกไฮเดนไฮม์เสมอเอเวอร์แบกมา สอง ประตูต่อ สอง ครับ ภาพรวมผู้ชนะในเกมคู่นี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางบ้าน สี่พันสองร้อยแปดสิบสาม คนให้เอเวอร์แบกเจ้าบ้านมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกัน แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้มาเยือนอย่างไฮเดนไฮม์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของทั้ง สอง ทีม เอเวอร์แบกเสมอไฮเดนไฮม์ สองสอง ชนะชาลเก้ สองหนึ่ง ชนะบาลชไว สามศูนย์ ชนะเนิร์นแบก สามหนึ่ง เสมอพาเดอร์บอร์น หนึ่งหนึ่ง ฟอร์มเกมเหย้าในลีกแข่ง สิบเจ็ด ชนะ เก้า เสมอ สาม แพ้ ห้า ได้ สามสิบเก้า ประตูเสีย ยี่สิบห้า ประตูในลีกาทูนะครับ ทางด้านไฮเดนไฮม์ครับ เสมอเอเวอร์แบก สองสอง แพ้เรเดอร์เบเมน หนึ่งสี่ ชนะยูนิโอนเบอร์ลิน สามศูนย์ เสมอโบคุม ศูนย์ศูนย์ ชนะสตุตการ์ด หนึ่งศูนย์ ฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่ง สิบเจ็ด ชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ เก้า ได้ ยี่สิบสี่ เสีย สามสิบเอ็ด ประตูครับ สถิติ Head to Head ที่เคยพบกันของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกัน สาม นัดนะครับ เสมอกันไป สอง นัด ส่วนทีมชนะคือไฮเดนไฮม์ครับ ชนะได้ หนึ่ง นัด พรีวิวและสกอร์ที่คาดของเกมคู่นี้ครับ สงสัยงานนี้จะมีทีมจากลีกสูงสุดต้องร้องไห้ครับ เพราะเจ้าบ้านเอเวอร์แบกตัวแทนจากลีกาทูครับ ค่อนข้างโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นและน่าสนใจ ซึ่งเลกแรกสามารถบุกเจ้า สองสอง แบบน่าเสียดายที่เสีย สอง ลูกในเวลาเพียง สาม นาที แมตช์นี้ครับกับการบู๊ในรังเหย้าของตัวเอง ขอบอกเลยว่ารอปิดเกมแน่ครับ สวนทางกับทีมเยือนอย่างไฮเดนไฮม์ครับ ที่แม้ชื่อชั้นอาจจะเหนือกว่าหน่อยๆ แต่แนวรับก็ยังเป็นปัญหาใหญ่สำหรับพวกเขาด้วยการเสียหกประตูตลอด สอง นัดท้ายที่ลงเล่น แถมสถิติในเลกแรกก็ไม่รู้สึกว่าดีกว่าแต่อย่างใด ดูแล้วโอกาสน่าจะตีกลับมาอยู่กับตัวแทนจากลีกรองกันบ้างครับ มั่นใจว่าเฉียบกว่าเดิมแน่นอนครับ สกอร์ที่คาดของเกมคู่นี้ครับ เอเวอร์แบกเปิดบ้านเอาชนะไฮเดนไฮม์ไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ คู่ที่สองขอไปกันที่ฟุตบอลโรมาเนียครับ โวลุนทารี่ เปิดสนามสตาดิโอนูอังเฮลดิออดาเนสคูครับ รับการมาเยือนยูนิเลีย เวลาทำการแข่งขันครับ เที่ยงคืนตรงตามเวลาในบ้านเราราคาบอลคู่นี้โวลุนทารี่ต่อ ศูนย์จุด สองห้า ภาพรวมเปอร์เซ็นต์ผู้ชนะในเกมนี้นะครับจากผลโหวตของผู้ชมทางบ้าน ห้าสิบ คนนะฮะให้เจ้าบ้านโวลุนทารี่มีเปอร์เซ็นต์ชนะ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เสมอกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนผู้มาเยือนอย่างยูนิเลียมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของคู่นี้ครับเริ่มกันที่โวลุนทารี่ครับชนะ เมตาล็อกโลบูสหนึ่งประตูต่อศูนย์เสมออาเกส ศูนย์ศูนย์ ชนะเลซิต้า สามศูนย์ เสมอเมียคูเรียซิส หนึ่งหนึ่ง และชนะเมตาล็อกโลบูส สองศูนย์ ฟอร์มเกมเหย้าในลีกแข่ง สิบ นัดชนะ หก เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ได้ สิบเจ็ด เสีย แปด ประตู ด้านผู้มาเยือนอย่างยูนิเลียครับชนะเซฟซี่ สองหนึ่ง ชนะกอเรียบูเซา สามศูนย์ เสมอโบโตซานี่ หนึ่งหนึ่ง เสมอโปลิเทคนิก้าไอซี่ หนึ่งหนึ่ง แพ้โกเตลุกกาลาติ ศูนย์สอง ฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่ง สิบห้า ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ สิบ ได้ สิบสาม เสีย ยี่สิบหก ประตูครับ Head to Head ที่เคยพบกันนะครับคู่นี้เจอกันแค่ครั้งเดียวนะครับเป็นทางด้านโวลุนทารี่เอาชนะได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ทัศนะก่อนเกมของคู่นี้ครับแม้ทางโวลุนทารี่จะเป็นทีมจากลีกาทูโรมาเนียแต่ผลงานในบ้านของพวกเขาจัดว่ามั่นใจอยู่พอสมควรครับหลังชนะติดต่อกันมา สาม เกมรวดและล้วนเป็นการเก็บชัยชนะโดยไม่เสียแม้แต่ประตูเดียวครับแต่อย่างไรก็ดีครับกับเกมที่เดิมพันค่อนข้างสูงอาจจะไม่ง่ายอย่างที่คิดแม้ทางยูนีเลียจะฟอร์มค่อนข้างแย่แต่ก็มาจากดิวิชั่นสูงสุดของประเทศครับน่าจะมีของอยู่พอตัวอีกทั้งผลงานตลอดช่วงที่ผ่านมาพวกเขาเริ่มยกระดับขึ้นมาอย่างน่าสนใจหลังชนะ สอง เกมติดกับเกมที่ต้องเน้นความรัดกุมก่อนกลับมาเล่นในบ้านเชื่อว่ายูนิเลียมีดีกว่าจะแพ้กลับออกไปครับสกอร์ที่คาดของคู่นี้ครับ โวรุนทารี่เปิดบ้านเอาเสมอยูนิเลียได้ ศูนย์ศูนย์ ครับวางต่ำและกันคู่นี้คู่ที่สามขอไปกันที่ฟุตบอลตุรกี ฮาตาสปอร์ทีมอันดับ สิบแปด ของลีกเปิดบ้านเมอร์ซินสตาดิมูรับการมาเยือนเฟเนบาเช่ครับทีมอันดับสองของลีกคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาในบ้านเราครับราคาบอลคู่นี้เฟเนบาเช่ต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ไปดูสถิติทั้งหมดของคู่นี้กันครับภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้นะครับจากผลโหวตคุณผู้ชม หนึ่งพันสี่สิบเอ็ด คนทางเว็บไซต์ ฟอร์ดม็อบ ให้เจ้าบ้านยาตาสปอร์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เสมอกันนะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้มาเยือนอย่างเฟเนบาเช่มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ นักเตะที่ทำประตูสูงสุดของคู่นี้ในลีกนะครับทางด้านยาตาสปอร์มีบิลาบูท็อปบ้าลงเล่น ยี่สิบหก แมตช์ทำไป สอง แอสซิสต์ประตูที่คาดการ เอ็กซ์ จี สี่จุดหนึ่งสอง ทำไป สิบ ประตูทางผู้มาเยือนอย่างเฟเนบาเช่ก็มียูซุฟเอเนซิลีนะครับลงไป สามสิบสอง แมตช์ทำไป สี่ แอสซิสต์ประตูที่คาดการ เอ็กซ์ จี สิบห้าจุดแปดสอง ทำไป สิบแปด ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านฮาสตาสปอร์นะครับชนะอาดาน่า ห้าศูนย์ เสมอกัตเทป หนึ่งหนึ่ง แพ้อิสตันบูลบาคักเซฮี สองสี่ แพ้เบซิกตัส หนึ่งห้า แพ้คอนยาสปอร์ สองสาม ฟอร์มเกมเหย้าในลีกแข่ง สิบเจ็ด ชนะ สาม เสมอ ห้า แพ้ เก้า ได้ ยี่สิบ เสีย ยี่สิบเก้า ประตูทางด้านเฟเนบาเช่ผู้มาเยือนครับชนะอียุปสปอร์ สองหนึ่ง ชนะอิสตันบูล สี่ หนึ่ง แพ้เบซิกตัส หนึ่งศูนย์ ชนะกาเซียนแท็บ สามหนึ่ง เสมอเคเซลิสปอร์ สามสาม ฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่ง สิบเจ็ด ชนะ สิบสอง เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง ได้ สี่สิบหก เสีย สิบเจ็ด ประตูครับ สถิติ Head to Head ที่เคยพบกันทั้งหมดของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกัน เก้า ครั้งนะครับ เสมอกัน หนึ่ง นัด และเฟเนบาเช่ชนะได้ แปด นัด พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ครับ แม้ทางด้านฮาตาสปอร์จะตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เชื่อว่าเกมนี้พวกเขายังคงเน้นเต็มที่ครับ เนื่องจากได้โอกาสเล่นในบ้านตัวเองมองเกมนี้ต้องเจอของแข็งเอาเรื่องกับการเจออันดับสองของลีก อย่างเฟเนบาเช่ที่ชนะมา สอง เกมหลังสุดพร้อมกับเกมรุกที่ยิงรวมกันไปถึง หก เม็ดเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ดีครับ ทางฮาตาสปอร์ยังพอใจดีสู้เสือได้อยู่บ้างเนื่องจากไม่แพ้ใครมา สอง เกมหลังและเพิ่งถล่มอาดาน่า ห้าศูนย์ เป็นการเรียกความมั่นใจ กับเหลี่ยมเดิมพันยังพอเข้าทางพวกเขาครับ กับโอกาสแพ้ไม่ขาดยังเชื่อว่ามีโอกาสสูงอยู่ทีเดียว สกอร์ที่คาดของคู่นี้ครับฮาตาสปอร์แพ้เฟเนบาเช่ สองต่อสาม วางสกอร์สูงครับ คู่ที่ สี่ เราไปกันที่ฟุตบอลออลสเวนคานสวีเดนครับ นอร์โคปิ้งทีมอันดับ เจ็ด ของลีกเปิดบ้านแพตตินัมคาสอารีนารับการมาเยือนมัลบี้ทีมอันดับหนึ่งของลีกครับ คู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาในบ้านเราครับ ราคาบอลคู่นี้มัลบี้ต่อปอปอ ภาพรวมเปอร์เซ็นต์ผู้ชนะในเกมนี้ครับ จากผลโหวตรวมของคุณผู้ชม สามร้อยสิบสอง คนให้เจ้าบ้านนอร์โคปิ้งมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เสมอกัน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนมัลบี้มีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ นักเตะที่ทำประตูสูงสุดของคู่นี้ในลีกนะครับ ทางด้านนอร์โคปิ้งมีคริสโตเฟอร์ นีแมน ลงไป เก้า แมตช์ครับ ทำไป หนึ่ง แอสซิสต์ ประตูที่คาดการณ์ เอ็กซ์ จี สามจุดหกสอง ทำไป หก ประตู ด้านผู้มาเยือนอย่างมัลบี้ก็มีอับดูลี่ มาเน่ครับ ลงไป สิบเอ็ด แมตช์ ทำไป สอง แอสซิสต์ ประตูที่คาดการณ์ เอ็กซ์ จี สี่จุดศูนย์หนึ่ง ทำไป หก ประตู ผลงาน ห้า นัดล่าสุดของทั้งสองทีม นอร์โคปิ้งชนะซิลิวุต สองหนึ่ง แพ้เดเกอร์ฟอร์ หนึ่งสอง เสมอฮัมมาบี้ หนึ่งหนึ่ง แพ้ฮักเคน ศูนย์สอง ชนะวานาโม สามหนึ่ง ฟอร์มการเล่นในบ้าน ห้า นัดชนะ สอง เสมอ ศูนย์ แพ้ สาม ได้ สิบ เสีย สิบ ประตูครับ ด้านผู้มาเยือนอย่างมัลบี้ครับ ชนะฮัมมาบี้ สองหนึ่ง ชนะบรอมมาจอตคาน่า หนึ่งศูนย์ ชนะเยอร์กาเด้น สามหนึ่ง แพ้ เอ ไอ เค โซนา หนึ่งสอง ชนะโกเตบอก หนึ่งศูนย์ ฟอร์มการเล่นนอกบ้าน หก นัดชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ได้ สิบสี่ เสีย เจ็ด ประตูครับ สถิติ Head to Head ทั้งหมดที่เคยพบกันของคู่นี้ครับ นอร์โคปิ้งชนะ เจ็ด นัด เสมอกัน หก นัด ส่วนมัลบี้ชนะได้ หก นัด ก่อนเกมคู่นี้และสกอร์ที่คาดครับผม เจ้าถิ่นนอร์โคปิ้งผลงานในบ้านช่วงหลังย่ำแย่แพ้มา สาม นัดติดต่อกันเกมวันนี้เตรียมรับมือจ่าฝูงของตารางอย่างมัลบี้ที่ผลงานนอกบ้าน ห้า เกมหลังสุดคว้าชัยชนะไปได้ถึง สี่ นัดเลยทีเดียว เรทราคาเปิดออกมาให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายบุกมาต่อปอปอแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะมองว่ามัลบี้นั้นเป็นจ่าฝูงของตารางและมีขุมกำลังที่แข็งแกร่ง บวกกับฟอร์มที่ดีสม่ำเสมอนอกจากนี้สถิติเจอกัน สาม ครั้งหลังสุดยังเป็นมัลบี้ที่ข่มเสียมิดด้ามเลยครับ เพราะคว้าชัยชนะไปได้ทั้ง สาม นัด ดังนั้นเกมนี้มองว่าพวกเขาจะบุกมาเด็ดหัวเจ้าบ้านได้อย่างแน่นอนครับ อยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ สกอร์ที่คาดคู่นี้มัลบี้บุกมาเอาชนะนอร์โคปิ้งได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับค่ำคืนนี้ขอปิดท้ายกันด้วยคู่นี้ครับ ฟุตบอลสวีเดนออลสเวนคานฮัมมาบี้ทีมอันดับ สี่ ของลีก เปิดบ้านทรีอารีนารับการมาเยือนเดอร์เกอร์ฟอลอันดับที่ แปด ของลีกนะครับ คู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืน สิบ นาทีนะครับ ราคาบอลคู่นี้ฮัมมาบี้ต่อ หนึ่งจุดห้า ลบห้า ครับ ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้นะครับ จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางบ้าน สามร้อยเจ็ดสิบหก คน ให้ฮัมมาบี้มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เสมอกัน แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเดเกอร์ฟอร์มีเปอร์เซ็นต์มาเอาชนะอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ นักเตะที่ทำประตูสูงสุดของคู่นี้ครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านฮัมมาบี้มีนาเมียเบซาลาลงไป สิบเอ็ด แมตช์ทำไป สอง แอสซิสต์ประตูที่คาดการ เอ็กซ์ จี สี่จุดห้าเก้า ทำไป ห้า ประตูครับ ส่วนทางด้านเดเกฟอร์ก็มีโอมาฟาลาสครับลงไป หก แมตช์ทำไป หนึ่ง แอสซิสต์ประตูที่คาดการ เอ็กซ์ จี ห้าจุดหนึ่งศูนย์ ทำไป ห้า ประตูครับ ผลงาน ห้า นัดล่าสุดของคู่นี้ครับ เจ้าบ้านฮัมมาบี้ครับแพ้มัลบี้ หนึ่งสอง เสมอ เอ ไอ เค โซน่า ศูนย์ศูนย์ ชนะซิริอุส สามสอง เสมอนอร์โคปิ้ง หนึ่งหนึ่ง ชนะออสเตอร์ สามศูนย์ ฟอร์มการเล่นในบ้าน หก นัด ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ได้ สิบสาม เสีย ห้า ประตูครับ ทางด้านเดเกอร์ฟอร์ครับแพ้โกเตบอก หนึ่งสาม ชนะนอร์โคปิ้ง สองหนึ่ง แพ้มัลโม่ หนึ่งสี่ เสมอซิริอุส หนึ่งหนึ่ง แพ้มัลบี้ หนึ่งสี่ ฟอร์มการเล่นนอกบ้านในลีก ห้า นัด ชนะ สาม เสมอ ศูนย์ แพ้ สอง ได้ สิบสอง เสีย สิบ ประตูครับ สถิติ Head to Head ทั้งหมดที่เคยพบกันของคู่นี้ครับฮัมมาบี้ชนะ สิบสาม นัดเสมอกัน หนึ่ง นัด ส่วนเดเกอร์ฟอร์ชนะได้ สาม นัด พรีวิวและสกอร์ที่คาดของเกมคู่นี้ครับ เจ้าถิ่นฮัมมาบี้ผลงานในบ้าน หก เกม แรกในฤดูกาลที่พวกเขาคว้าชัยชนะไปได้ สี่ นัดขณะที่ฝั่งของทีมเยือนเดเกอร์ฟอร์ผลงานนอกบ้าน ห้า เกมแรกในฤดูกาลนี้พวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ สาม นัด โดยเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อลูกครึ่งแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองทีมเยือนดีกว่าครับ โดยมองว่าเกมนี้ฮัมมาบี้น่าจะคว้าชัยชนะไปได้อย่างแน่นอนแต่คงยิงแค่เฉือนเท่านั้น เพราะเดเกฟอร์ก็เล่นนอกบ้านได้ดี เกมรุกก็เฉียบคม เกมนี้มองว่าน่าจะสู้กันสนุกสูสีและอยู่ฝั่งรองมองว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าครับ สกอร์ที่คาดของเกมคู่นี้ครับฮัมมาบี้เปิดบ้านเอาชนะเดเกฟอร์ไปได้ สาม ประตูต่อ สอง โอเคนะครับสำหรับค่ำคืนนี้พรีวิวให้ ห้า คู่นะครับ น่าลุ้นน่าเชียร์กันทุกคู่เลยนะฮะ มีคู่ไหนบ้างและผมให้สกอร์เท่าไหร่ เราไปสรุปกันเลยดีกว่าครับ คู่แรกครับเอเวอร์แบกเปิดบ้านพบไฮเดนไฮม์ครับ คู่นี้ให้เอเวอร์แบกชนะ สองหนึ่ง คู่ที่สองโวรุนทารี่เปิดบ้านรับการมาเยือนยูนิเลีย คู่นี้ให้เสมอกันไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ครับ คู่ที่สามฮาตาสปอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนเฟเนบาเช่ครับ คู่นี้ให้เฟเนบาเช่ชนะ สามสอง คู่ที่สี่นอร์โคปิ้งเปิดบ้านรับการมาเยือนมัลบี้ครับ คู่นี้ให้มัลบี้ชนะ สองหนึ่ง และคู่ที่ห้าครับฮัมมาบี้เปิดบ้านรับการมาเยือนเดเกอร์ฟอร์ครับ คู่นี้ให้ฮัมมาบี้ชนะ สามสอง สถิติทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาวิเคราะห์เจาะลึกฟันธงลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศถูกใจคู่ไหนมั่นใจคู่ไหนก็ไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองตามสบายเลยครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์ให้เราด้วยนะครับสำหรับเพจบลูบอลเด็ดติดตามมาได้ที่ทางช่องทาง YouTube นะครับฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้เราด้วยนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอให้คุณผู้ชมโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆแล้วทรัพย์นะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ